อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย อ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Timberborn นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะครับผมถ้าใครจำกันได้แล้วก็ผมเคยหยิบมาเล่นแล้วนะครับผมครั้งหนึ่งซึ่งตัวเกมในตอนนั้นนะครับผมยังเป็นเวอร์ชันทดลองเล่นอยู่นะครับผมซึ่งทางผู้พัฒนาเขาได้ส่งมาให้ผมทดสอบเล่นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ตัวเกมเต็มนะครับผมมาแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะวางจำหน่ายในเว็บ Steam นะครับผมในวันที่ สิบห้า ที่กำลังจะถึงนี่นะฮะแต่ว่าที่จริงทางผู้พัฒนาเขาได้ส่งเกมนี้มาให้ผมเล่นหลายวันแล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ามัวติดไปเล่นเกมอื่นอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับ Timberborn เวอร์ชันเต็มนะครับผมนี่อ่ะกดที่ New Game กันเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเต็มที่เพิ่งวางจำหน่ายนะครับผมแต่ก็ยังเป็น Early Access อยู่นะครับผมพอเวลาเข้ามานะครับผมก็จะมี Beaver ให้เราเลือกอยู่ประมาณ สอง สายพันธุ์นะครับผมอันนี้คือสายพันธุ์ Folktail นะครับผมนิสัยสบายๆรักธรรมชาติ อันนี้ Iron Tree มีความเชี่ยวชาญทางด้านเหล็กและวิทยาศาสตร์และวิทยาการขั้นสูงนะครับผมเอ้ยแต่ว่าเรายังไม่สามารถที่จะเล่นได้ตอนนี้นะฮะเนื่องจากว่ามันยังไม่ปลดล็อกเห็นปะมันกด next ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราเล่นแบบอันนี้ก่อนละกันครับผม Folktail นะฮะอ่าเป็น Beaver แบบพื้นบ้านสบายๆเราจะต้องเล่นไปเรื่อยนะครับผมยังมันจะปลดล็อกทีหลังนะฮะต่อไปก็จะเป็นในการเลือกในส่วนของแผนที่นะฮะสังเกตมันจะมีขนาดแผนที่ด้วยเห็นปะผมอยากจะได้แผนที่ที่มีขนาดแบบใหญ่ๆนะครับผมอ่าสองร้อยห้าสิบหกคูณสองร้อยห้าสิบหกเอ๊ะเหมือนกับว่าอันนี้ผมจะเคยเล่นแล้วนะครับผมเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะอ่าวันนี้ผมจะเลือกเล่นอันนี้ละกันอันแรกเลย แล้วก็กด next ลุยกันเลยต่อไปก็เป็นระบบความยากง่ายนะฮะอ่าผมจะเลือกอันไหนดีครับผมมี easy นะฮะอันนี้ก็จะง่ายหน่อย normal ก็จะเป็นระดับปานกลางนะครับผมแล้วก็มีในระดับ hard ด้วยนะแล้วก็มีแบบ custom นะครับผมเราสามารถที่จะกำหนดความยากง่ายได้ด้วยตัวเองนะครับผมวันนี้ผมจะเล่นแบบ normal ละกันโอเคสตาร์ทเกมกันเลยเฮ้ยลืมไปเลยครับผมลืมบอกไปว่าว่าเกมนี้เป็นเกมอะไรฮะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองบีเวอร์นะครับผมเป็นเกมน่ารักน่ารักนะฮะเราสามารถที่จะสร้างเมืองสร้างเขื่อนได้นะฮะอ่านี่มาแล้วเรียกกันว่า เห็นไหมน่ารักมั้ยล่ะเฮ้ยผมรู้สึกว่า ตัวบีเวอร์มันจะมันจะเปลี่ยนไปนะมีความสวยงามมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เห็นไหมเฮ้ยอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีเหมือนเดิมนะครับผมไหนดูซิว่าในเวอร์ชันเต็มนะครับผมมันจะมีความแตกต่างจากเวอร์ชันทดลองยังไงนะฮะอันนี้คืออะไรวะเอออ๋อตรงนี้ก็จะบอกสถานะของตัวเมืองนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าให้เราเล่นให้ถึง แปด แต้มนะครับผมถึงจะปลดล็อก Beaver Iron Tree ออกมานะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นค่า point การวิจัยนะครับผมเราสามารถจะมาปลดล็อกความสามารถในการสร้างของใหม่ๆได้นะฮะอันนี้ Material อันนี้ food นะครับผม food นี่ก็จะแยกออกมานะครับผมอันนี้เป็นเบอร์รี่ใช่ไหมถ้าหากเรามีอย่างอื่นมันก็จะต่อลงมาเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นไม้ แล้วก็มีน้ำนะครับผม ต่อไปก็อันนี้เป็นจำนวนประชากรโดยรวมนะครับผม สิบเอ็ด คน มีเด็ก สี่ นะฮะ แล้วก็ผู้ใหญ่ เจ็ด นะครับผม คนไร้บ้าน สิบเอ็ด คนนะฮะ อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนงาน สอง คน แล้วก็คนว่างงาน ห้า คนนะครับผม ผมอยากได้คนงานเพิ่มนะครับผม อ่านี่เข้าไปที่ศูนย์กลางหมู่บ้านแล้วเพิ่มอีก สอง คน ไหนดูได้เพิ่มยัง อ่า โอเค เพิ่มแล้วก็ผมนี่เป็น สี่ คนละ แล้วก็ต่อไปนะครับผม นี่เกมนี้ก็ต้องสร้างถนนก่อนเลย เดี๋ยวผมจะเอาพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งตรงนี้นะฮะ อ่า เอาไว้สร้างพวกสิ่งก่อสร้างแล้วกัน อ่ะวางเป็นถนนก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องมี lumberjack ก่อนหรือเปล่าโรงตัดไม้ครับผม lumberjack เหรอ อ่าไหนดูซิ นี่ครับผมมันจะมีรัศมีสีเขียวๆอยู่นะครับผมเราต้องพยายามให้มันครอบคลุมบริเวณที่เป็นป่าทั้งหมดนะฮะมันจะได้ไปตัดไม้ได้แล้วก็ให้สร้างอยู่ในบริเวณเขตบ้านเรานะครับผมเห็นป่ะมันจะมีเขตบ้านอยู่โอเคปุ๊บแล้วก็อ่า โอเคเอานี่ก่อนละกัน lumberjack เอาวางไว้มุมสุดเลยตรงนี้ฮะ น่าจะอยู่ในเขตบ้านใช่ไหมน่าจะอยู่ครับผมแล้วก็วางเป็นถนนนะฮะนี่จาก lumberjack นะฮะมาที่จุดศูนย์กลางของหมู่บ้านของเราแบบนี้อันนี้เดินได้รอบเลยโอเคครับผม อ่ะรอก่อนครับผมแล้วก็ต้องมีไหนดูซิปุ๊บอันนี้เป็นที่เก็บไม้นะฮะเอาวางไว้มุมนี้เลย โอเคครับผมสร้างไปก่อนเลยฮะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับผมในเกมนี้ก็คือน้ำนะฮะอ่าเพราะว่าน้ำคือชีวิตนะครับผมมันจะได้เอาไว้ปลูกผักปลูกป่าได้นะครับผมเออไหนดูซิก่อนอื่นปุ๊บเราต้องปูถนนมาทางนี้ฮะปึ๊บนี่ลากถนนมายาวๆเลยแล้วก็เช็คดูนะครับผมว่ามันยังอยู่ในอาณาเขตบ้านเราหรือเปล่าครับผมโอเคยังได้อยู่นะฮะต่อไปก็สร้างเป็นโรงปั๊มน้ำนะครับผมนี่อันนี้ชะแวบแล้วก็ก่อนอื่นเช็คกันนะครับผมว่าตรงไหนหน้าตรงไหนหลังนะครับผมอ๋อเดี๋ยวก่อนนะปุ๊บเราพยายามเอาไอ้ติ่งๆนะครับผมนี่จุ่มลงไปในน้ำนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้วางไม่ได้แหละผมอยากวางตรงนี้มากเลยเพราะว่าด้านหน้าของโรงปั๊มน้ำนะครับผมมันจะได้แบบไปติดถนนไง เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ครับผมเพราะว่าติ่งมันไม่จุ่มลงไปในน้ำ อืมเดี๋ยวก่อนนะอันนี้จุ่ม เนี่ยถ้าวางตรงนี้ได้จะดีมากเลย เออเฮ้ยผมว่า เราวางไว้ตรงนี้ดีกว่าแต่ว่าเราต้องสร้างเป็นสันเขื่อนก่อนนะครับผมอ่ะ เอาทำเป็นสันเขื่อน มาแปะไว้ตรงนี้ก่อนครับผมแล้วก็รอให้มันเสร็จนะครับผมแล้วก็สร้างโรงปั๊มน้ำข้างบนนะครับผมอ่าต่อไปเราจะสร้างอะไรกันต่อครับผมอ่าลากเป็นถนนโอเคมาบรรจบกับตรงนี้ ไหนดูซิโอ้โหข้างบนยังไม่เสร็จเลยให้ตายเถอะ อ๋อในขณะที่เรารอปั๊มน้ำอยู่นะครับผมแล้วก็สร้างเป็นบ้านคนนะครับผมเอ้ยไม่ใช่บ้านคนเดต้องเรียกว่าบ้านบีเวอร์ <laughs> ตรงนี้อีกหลังนึงครับผมนี่จัดไปสักสี่หลังแล้วกันโอเคครับผมพยายามดูตรงประตูทางออกด้วยนะครับผมไม่งั้นบีเวอร์มันจะเดินเข้าออกไม่ได้นะฮะแล้วก็ทำเป็นถนนด้วย นี่ลัดเลาะมาตรงนี้ครับผมโอเคเรียบร้อยไหนดูซิต่อไปต้องสร้างอะไรกันอีกครับผมเฮ้ยข้างล่างมีป่าอยู่นี่หว่าเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเป็น lumberjack อีกหนึ่งอันครับผมบริเวณตรงนี้อ่านี่ให้มันครอบคลุมบริเวณป่าตรงนี้เลยนะฮะ นี่ปึ๊บพลาดไม่ได้ครับผมแล้วก็หันหน้าไปที่ถนนแบบนี้อ่าเยี่ยม โอเคครับผม นี่พอเราร่างโครงการเสร็จนะครับผมมันก็จะมีเจ้าบีเวอร์นะครับผมมาแกะๆเกาๆอยู่แถวนี้อ่าเสร็จแล้วนี่ครับผม lumberjack นี่เปล่าเปล่าปุ๊บแล้วก็จะมีคนเข้าไปประจำนะครับผม เฮ้ยรู้สึกว่าเราต้องกำหนดหน้าที่การงานให้กับเจ้าบีเวอร์ด้วยนะครับผมให้มันไปตัดไม้นะฮะ อ่ากดไปที่การตัดไม้ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ล่างตัดให้หมด เอาให้เฮี้ยนเต้ นั่นแหละครับผมเฮ้ย สังเกตนะครับผมตอนนี้บีเวอร์ของเราเริ่มทำงานแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฝั่งนี้มีเบอร์รี่อยู่นี่หว่าเอ้ยต้องสร้างในส่วนของโรงเก็บเบอร์รี่ครับผมอ่าว่าแล้วก็ไหนดูซิโรงเก็บเบอร์รี่นี่ไงล่ะครับผมนี่โรงเก็บเกี่ยวฮะพยายามให้รัศมีสีเขียวนะครับผมให้มันครอบคลุมทุ่งเบอร์รี่ทั้งหมดนะฮะเอาวางไว้ตรงไหนดี อ่าปึ๊บปึ๊บ อ่าขยับอีกหน่อยได้ไหมอ่าตรงนี้ดีกว่าแล้วก็หันหน้าไปที่ถนนนะฮะ แล้วก็ปูถนนแบบนี้ ปึ๊บ ยาวเลยครับอ่า นั่นแหละฮะ เฮ้ยให้ตายเถอะใกล้จะมืดแล้วบ้านของเจ้าบีเวอร์ยังไม่เสร็จเลยเฮ้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมมันจะมีกองไฟเว้ยเอาไว้ให้บีเวอร์นะครับผมในเวลากลางคืนมานั่งสังสรรค์กันนะอันนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่ครับผมไอ้พวกนี้นะครับผมมันก็จะเพิ่มค่าความสุขให้กับประชากรบีเวอร์นะครับผมนี่วางไว้ตรงนี้เลยนั่นแหละฮะนี่โอ้โห เฮ้ยแล้วคืนนี้จะนอนกันที่ไหนวะเนี่ยบ้านก็ยังไม่เสร็จ ให้ตายเถอะ <laughs> วิ่งกันให้วุ่นเลยครับผมเอ้ยไม่มีบ้านอยู่เว้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง <laughs> มานอนกลางถนนกันแล้วฮะ ถ้าสังเกตนะครับผมมันจะมีเสียงโกนด้วยนะ ฮะ <laughs> ของฟรี ของฟรี เฮ้ยดูเด็นอนกันหมดทั้งหมู่บ้านเลยว่ะเฮ้ยในเวลากลางคืนนี่ไม่มีใครทำงานเลยเหรอวะเนี่ยโอเคนี่เราสามารถที่จะกดเร่งความเร็วได้นะฮะ ปึ๊บให้มันเช้าเร็วๆโอเคเช้ามาปุ๊บก็จะทำงานกันเหมือนเดิมอ่าช่วยกันสร้างช่วยกันสร้างเอาให้เสร็จเร็วๆนะฮะ นี่เฮ้ยตรงนี้เสร็จแล้วนี่ว่านี่งานสันเขื่อนเราเสร็จแล้วแล้วก็จะวางเป็นนี่ปั๊มน้ำครับผมตรงนี้เลย โชว์นี่ครับผมอันนี้ก็จะดูดน้ำจากแม่น้ำขึ้นมาใช้นะฮะก่อนอื่นนะครับผมเราต้องสำรวจทิศทางน้ำกันนะครับผมว่าต้นน้ำมันอยู่ทางไหนนะฮะคิดว่าน้ำมันน่าจะไหลมาจากตรงนี้ว่ะ อ่านี่ครับผมแล้วมันก็เป็นชั้นต่างระดับลงมาใช่ไหมน้ำไหลมาจากตรงนี้ โอเคแล้วก็ไหลลงมาแล้วก็ตกลงมาครับผมเห็นปะ มันจะต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับผมระดับน้ำเพราะว่าเกมนี้เราสามารถที่จะสร้างเขื่อนเพื่อเก็บกักน้ำในเวลาหน้าแล้งได้นะครับผมจุดต่ำสุดของแม่น้ำก็น่าจะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับผมแล้วก็เวลาหน้าแล้งน้ำก็จะมาขังอยู่บริเวณนี้มากที่สุดนะฮะนี่ตรงแอ่งตรงนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมต้องทำเครื่องอะไรสักอย่างครับผมดูดน้ำจากตรงนี้ขึ้นมาใช้นะฮะเฮ้ยแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปดูดน้ำจากบริเวณตรงนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันอยู่นอกเขตหมู่บ้านนะเราอาจจะต้องขยายหมู่บ้านก่อนหรือไม่ก็เราจะต้องสร้างไอ้นี่เว้ยคล้ายๆกับจะเป็นอ่าถังเก็บน้ำครับผมอ่านี่เป็นแท้งน้ำครับผมที่ใช้สำหรับในการเก็บกักน้ำนะอ่าสร้างแท้งน้ำเอาไว้ก่อนดีกว่าครับผมอ่าในช่วงหน้าแล้งเราจะได้แบบมีน้ำใช้ในหมู่บ้านนะฮะ อ่าแล้วก็วางไว้ตรงนี้สองแท้งแบบนี้ครับผมโอ้โหเฮ้ยแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งบีเวอร์เลยยังน้อยอยู่นะครับผม เฮ้ยลืมได้ไงวะเนี่ย small warehouse เล่นตั้งนานครับผมลืมสร้าง warehouse เกือบซวยแล้วไงมันต้องมีที่เก็บกักอาหารด้วยนะครับผมนี่อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันจะได้เอาไว้กระจายอาหารให้กับหมู่บ้านแล้วนะฮะโอ้โหให้ตายเถอะเกือบถึงคาด <laughs> ลืม มี warehouse ก็ต้องมีฟาร์มด้วยนะครับผมอ่ะเราจะวางฟาร์มไว้ตรงนี้แล้วกันฟาร์มนี่ก็จะมีหน้าที่นะครับผมที่ใช้สำหรับในการแบบปลูกผักนะฮะหล่อเลี้ยงหมู่บ้านของเราเฮ้ยเราจะมัวเก็บแต่เบอร์รี่ไม่ได้นะครับผมเราต้องปลูกผักกินเองด้วยนะอ่าไหนดูซิเราจะปลูกต้นอะไรกันดีเอาแครอทกันดีกว่าแครอทนี่เป็นพืชที่สะดวกสบายมากที่สุดในเกมนี้ครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็กินได้เลยฮะอ่านี่เพราะฉะนั้นเอาแครอทก่อนเบื้องต้น อ่าผมจะปลูกบริเวณที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับผมอ่าตรงพื้นที่สีเขียวนี้ผมก็จะเอาไว้ปลูกผักแล้วก็ปลูกต้นไม้ละกันส่วนที่เป็นแห้งแล้งนะฮะแล้วก็จะเอาไว้สร้างพวกสิ่งก่อสร้างนะครับผม โอเคนี่ปลูกแครอททั้งหมดเลยแครอทนี่ปลูกปุ๊บกินได้ปั๊บนะครับผมถ้าหากว่าเป็นพวกมันพวกเผือกแล้วก็ปลูกแล้วต้องเอามาย่างนะครับผมมันค่อนข้างที่จะลำบากแต่ว่าเราก็ต้องปลูกเก็บเอาไว้บ้างนะอ่าไหนดูซิตอนนี้เราขาดอะไรครับผมในหมู่บ้านเราต้องค่อยๆดูนะครับผมผมพยายามที่จะสร้างพวกสิ่งก่อสร้างขั้นพื้นฐานให้หมดก่อนนะ ยังขาดอะไรอีกวะเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะมี forester มีปั๊มน้ำแล้ว อืมมีแท้งน้ำเก็บกากน้ำแล้ว อ่าในส่วนของบ้านคนก็เสร็จเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นบ้านสองชั้นนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องอัปเกรดนะครับผมในส่วนของการสร้างบันไดซึ่งต้องใช้ค่าพอวิจัยประมาณเจ็ดสิบ เฮ้ยเจ็ดสิบเหรอ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างในส่วนของสถานีวิจัยเว้ยนี่ไงสถานีวิจัย เอ่ออันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ water well นี่ครับผมที่สถานีวิจัย เอาสถานีวิจัยไปวางไว้ตรงไหนดีครับผมตรงนี้ดีปะเฮ้ยสีเขียวเอาไว้ปลูกผักดีกว่า เอาแถวนี้แล้วกัน อ่านี่โอเคครับผมสถานีวิจัย มามามาค่อยๆสร้างไปครับผมนี่สังเกตเห็นปะในเวลากลางคืนนะครับผมเจ้าพวกบีเวอร์ก็จะมาสังสรรค์กันรอบกองไฟนะฮะเห็นปะมันจะเพิ่มค่าความสุขให้กับบีเวอร์ในเมืองเราอ่านี่โอ้โหเฮ้ยได้ยินเสียงกองไฟแบบแตกเป๊ะๆด้วยนะฮะ เฮ้ยโคตรจะชิล นี่นี่อ่ะคนไหนง่วงนอนก็จะเดินไปนอนนะครับผม อ่า นี่พอฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผมนี่เจ้าพวกบีเวอร์ก็จะเริ่มทำการปลูกผักปลูกผลผลิตแล้วนะฮะนี่ปลูกต้นแครอทอ่าเห็นไหมเฮ้ยอ่าเร่งความเร็วนิดนึงจะได้ปลูกเร็วๆปลูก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 อ่าช่วยกันปลูกช่วยกันปลูกจะได้มีของกินเยอะๆนะตอนนี้สถานีวิจัยของเราเสร็จแล้วนะครับผมแต่ว่ายังขาดแคลนคนงานนะครับผมเดี๋ยวผมจะลดคนงานจากตรงนี้แล้วกันอ่าลดไปหนึ่งคนแล้วก็ให้เขามาทำการวิจัยแทนนะฮะนี่สถานีวิจัยเริ่มทำงานแล้วโอเคเราต้องการ point การวิจัยประมาณเจ็ดสิบนะครับผมเพื่อที่จะสร้างบันไดนะฮะช่วงนี้ก็รอกันไปก่อน อ่าเฮ้ยผมว่าเราปลูกผักเพิ่มดีกว่าไหม เรามีแครอทแล้วนะครับผมต่อไปผมก็จะปลูกเป็นมันฝรั่งแล้วกันนี่ potato เอาแปลงนี้เลย ปลื้บ ลากยาวมาเลยครับผม อ่า เอาปลูกมาถึงตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ผมจะเพิ่มเป็นแครอทซะหน่อยดีกว่า นี่นี่อ่าปึ๊บเพิ่มแครอทตรงนี้แปลงหนึ่ง โอเคครับผมพยายามสะสมอาหารนะครับผมเพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่เราไม่สามารถที่จะปลูกผักได้นะครับผมในเกมนี้ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น นี่แครอทแบบยาวๆเลยครับผม เอาสักสามช่องดีไหม อ่าอย่างนี้มันใหญ่ไปว่ะ เอานี่ดีกว่าอ่า สักสามช่องครับผมแล้วก็ลากยาวลงมาเลยแล้วก็เป็นมันฝรั่ง ตรงนี้อีกสามช่องลากยาว โอเค นี่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่แล้วก็จะมีคนมาปลูกเห็นไหมนี่พนักงานปลูกผักมาแล้วโอ้โหปลูกอย่างเร็วเลยนี่ปุ๊บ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 แล้วปลูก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 เฮ้ยเดี๋ยวช่วงหน้าแล้งนะครับผมน้ำมันจะแห้งนะฮะเดี๋ยวผักเราจะตายหมดนะครับผมต้องรีบเก็บผลผลิตตอนนี้พอยการวิจัยของเราครบแล้วนะครับผมเจ็ดสิบนะฮะเราจะมาปลดล็อกในส่วนของการสร้างบันไดนี่ปุ๊บอ่ะว่าไปก็จัดไปนี่บันไดมาแล้วนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดไม้ด้านบนไว้เพราะว่าข้างบนมันมีไม้แห้งๆอยู่นะฮะเห็นป่ะเออนี่มีบันไดแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำบ้านสองชั้นด้วยนะครับผมอืมเดี๋ยวดูสิในการสร้างบันไดเขาต้องใช้ไม้แผ่นด้วยว่ะเฮ้ยเราต้องสร้างโรงผลิตไม้แผ่นก่อนว่ะโอ้ให้ตายเถอะเดี๋ยวกันนะไม้แผ่นไม้แผ่นไม้แผ่นอยู่ไหนโรงผลิตไม้แผ่นนะครับผมนี่อ่านี่ครับผม rubber mill นะครับผมนี่โอเคครับผมแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดไอ้โรงนี้มันต้องใช้พลังงานด้วยนี่หว่าใช่ไหมเราต้องสร้างเป็นกังหันน้ำก่อนอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องหากังหันน้ำอ่านี่ไงล่ะ water well มันมีแบบเล็กกับแบบใหญ่นะครับผมเฮ้ยอันนี้แบบเล็กอืมไหนๆก็สร้างละสร้างแบบใหญ่ไปเลยครับผมนี่ water well เอาวางไว้ตรงนี้เลยอ่าว่าแล้วก็วางปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็ต้องมีในส่วนของแกนด้วยนะครับผมคล้ายๆก็จะเป็นฟันเฟืองนะฮะเดี๋ยวกันนะแกนฟันเฟืองอ่าแกนฟันเฟืองอยู่ไหนวะอันนี้ปะโอเคนี่เป็นแบบตรงนะฮะอ่าต่อจากกังหันน้ำมาแล้วก็มาที่ rubber mill นะครับผม rubber mill นี่หันหน้าไปตรงไหนดีวะเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันครับผมแล้วก็ค่อยทำถนนลากเข้ามานะฮะแล้วก็ผลิตถนนมาชแวบนี่โอเคเจ้าคนงานบีเวอร์มันจะได้เข้ามาทำงานได้นะฮะอ่าทีนี้ก็รอให้เขามาสร้างนะครับผมมาแล้วมาแล้วครับผมนี่แบกไม้มาแล้วเร็วเร็วเร็วพวกเราช่วยกันสร้างกันหน่อยนี่เราต้องการแผ่นไม้อ่านี่ครับผมมาแล้วมาแล้ว <laughs> เออเว้ยเกมนี้ไม่ทำงานเป็นระบบดีเว้ยอ่านี่จะเสร็จแล้วปุ๊บโอเคครับผมเสร็จแล้วในส่วนของโรงผลิตไม้แผ่นของเรานี่กังหันน้ำก็ทำงานแล้วนะเอ้ยแต่ว่าคนงานไม่มีว่ะต้องลดคนงานลงหนึ่งคนแล้วก็ให้มันทำงานตรงนี้แทนอ่าเรียบร้อยฮะทีนี้เราก็รอเขาผลิตไม้แผ่นมานะเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันต้องใช้ไม้นะครับผมเดี๋ยวก่อนนะนี่มาแล้วพนักงานมาแล้วนี่ผมเห็นแล้วครับผมคนขนไม้น่าจะตาคนนี้แล้วมั้งอันนี้มาละนี่แบกไม้มาแล้วปุ๊บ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 อ่าเร็ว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 ไปผลิตไม้แผ่นเร็วทุกคนนี่ใส่เข้าไปปั๊บอ่านี่ผลิตแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยครับผมโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งครับผมในระหว่างที่เรารอผลิตไม้แผ่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างเป็นถนนนะฮะนี่อ่าเพราะว่าข้างบนมันมีป่าอยู่เว้ยแล้วตรงนี้มีบันไดอยู่ผมเพิ่งเห็นนะฮะเดี๋ยวเราจะส่งเจ้า beaver lumberjack นะครับผมไปตัดไม้ข้างบน <laughs> เรื่องของเรื่องคือไม้แถวบ้านเรามันหมดแล้วไงเออมันเฮี้ยนเต้หมดแล้วอ่ะแล้วก็สร้างเป็นโรง lumberjack นะฮะอ่าหันหน้าไปตรงถนนนี่สร้างสองโรงเลยครับผมต่อไปก็เป็นโรง gatherer นะครับผมอ่าเป็นโรงที่ใช้สำหรับเก็บเกี่ยวเบอร์รี่นี่เพราะว่าตรงนี้มีเบอร์รี่อยู่ครับผมกลุ่มหนึ่งอ่า ฝั่งนู้นดีกว่า ปึ๊บโอเคครับผมนี่บีเวอร์มาละ อ่าค่อยๆทำไป กลับมาดูในส่วนของบันไดนะครับผมนี่บันไดเสร็จแล้วนี่หว่าอ่าทีนี้เราก็สามารถที่จะสั่งตัดไม้ด้านบนได้นะฮะ นี่ตรงนี้มีไม้กลุ่มใหญ่เลยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะกดผิดกดผิดเอ้ยลบออกลบออกก่อน อ่าปึ๊บนี่ตัดให้หมดเลยครับผมเป็นไม้แห้งๆนะครับผมสามารถที่จะมาใช้งานได้เหมือนกันนะ อ่าเมื่อเราตัดไม้แล้วนะครับผมต้องสร้างเป็น forester ด้วยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโรงปลูกไม้นะฮะอ่าเป็นพนักงานปลูกป่านั่นเอง แล้วก็ปึ๊บ ทำเป็นถนนนะฮะ อ่าถนนถนนถนนตัดเข้าไปใน forester ปึ๊บนี่ อ่า โอเคครับผมมีพนักงานยังอ่ามีพนักงานแล้วหนึ่งคน ก็กำหนดพื้นที่ในการปลูกต้นไม้นะครับผมดูซิว่าจะต้นอะไรดีอันนี้เป็นเบอร์รี่ใช่ไหมมีต้นสน อ่ามีเมเปิลนะครับผมเขาก็จะบอกนะครับผมว่าต้นอะไรมันจะให้ปริมาณไม้มากที่สุดรู้สึกว่าเมเปิลจะให้มากที่สุดนะฮะ อันนี้ไงเมเปิลโอเคงั้นผมเอาเมเปิลแล้วกันแต่ว่าต้นไม้แต่ละต้นนะครับผมมันก็จะใช้เวลาการปลูกไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นเมเปิลเห็นปะใช้เวลาตั้งยี่สิบสี่วันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับผมแต่ว่ามันก็จะให้ไม้ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ อ่าปุ๊บนี่ ปลูกแทรกเข้าไปเลยฮะนี่ นี่ตรงนี้เลยปั๊บมันอยู่ริมน้ำอยู่แล้วครับผมมันขึ้นอยู่แล้วยังไงมันก็ขึ้นครับผมตรงนี้ อ่ะ ปุ๊บเอาต้นอื่นบ้างครับผมเอาเป็น อ่าเอาเป็น birch tree แล้วกัน birch tree ครับผมนี่ปึ๊บ อ่าแทรกเข้าไปเลยแบบนี้ แทรกเข้าไปแทรกเข้าไป โอเค นี่ปลูกให้หมดเลยโอเคครับผมอ่า ทีนี้พนักงาน forester แล้วนะครับผมก็จะเริ่มมาปลูกป่าแล้วนี่สังเกตเห็นไหมนี่กำลังปลูกป่าอยู่ครับเอ้ยเดี๋ยวกันนะมันมีตรงนี้แหว่งอยู่นิดนึง เอาเป็นต้นเลยดีวะต้นสนแล้วกัน <laughs> อ่านี่ปลูกไปปลูกไป ปลูกแทรกเข้าไปนะฮะตอนนี้เราสามารถที่จะขึ้นไปสร้างสิ่งก่อสร้างข้างบนภูเขาได้แล้วนะครับผมนี่สร้างเป็นสถานีวิจัยตรงนี้อีกหนึ่งแห่งแล้วกันแล้วก็ทำการปูถนนนะฮะ นี่บ้านเมืองของเราเริ่มขยายแล้วครับผมนี่โอเค แล้วก็ปูถนนขึ้นด้านบนด้วย แบบนี้ อ่านี่สถานีวิจัยแห่งที่สองนะครับผมทีนี้เราก็จะได้ปั๊มค่าพอยวิจัยนะครับผมแบบรัวๆเลย อ่าไหนดูซิมีอะไรที่เราต้องการอีกหรือไม่ตรงนี้ก็โอ้โหแป๊บเดียวตัดไม้เฮี้ยนเลย โอ้เหลือแต่ต่อ <laughs> เออขยันตัดจริงๆนี่ครับผม ไหนดูซิตรงนี้มีเบอร์รี่ขึ้นแล้วนี่หว่าเฮ้ยอันนี้โครงการปลูกต้นไม้ช่วยชาติของเราครับผม <laughs> เป็นยังไงครับผมมีทั้งมันมีทั้งแครอทนะฮะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากให้ผมเล่นต่อยังไงนะฮะยังไงก็ฝากกันคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับผมเอ้ยคอมเมนต์กันแบบรัวๆเลยถ้าชอบเกมนี้นะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเฮ้ย นี่ตะลุงเฝ้าสวน